รับสารภาพแล้วเปิดคำให้การพลทหารเผยนาทีใช้มีดแทงแฟนสาวแม่บ้านสภาหลังถูกควบคุมตัวจากจังหวัดเชียงรายมาสอบปากคำเมื่อคืนที่ผ่านมา อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีพบร่างของนางสาวเขมฤทัย ขอสงวนนามสกุล อดีตแม่บ้านที่ทำความสะอาดอยู่ที่รัฐสภา ถูกมีดแทงที่หน้าอกนอนเสียชีวิตอยู่ภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านสามเสน เบื้องต้นแพทย์ระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่และศาลทหารกรุงเทพได้ออกหมายจับนายสุนัย ขอสงวนนามสกุล ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งนายสุนัยปัจจุบันเป็นทหารกองประจำการ ผลัดที่เศษสองส่วนหกสิบสี่ สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งจังหวัดเชียงราย โดยตำรวจได้คุมตัวมาที่สภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่อ่านข่าวหิ้วจากฐานบ้านผาหมีทหารฆ่าแม่บ้านรัฐสภาส่งสภ.แม่สายก้มหน้าไม่ยอมปริปากอ่านข่าวทหารหนุ่มเปิดใจเสียงสั่นอ้างไม่รู้แฟนแม่บ้านสภาโดนฆ่าสุดท้ายโดนตำรวจล็อกตัว อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ล่าสุดมีรายงานว่าหลังจากแจ้งข้อกล่าวหาให้รับทราบตามหมายจับและการสอบปากคำในเบื้องต้นนายสุนัยให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ โดยอ้างว่าที่ลงมือก่อเหตุไปเพราะความหึงหวงจึงใช้มีดแทงนางสาวเขมฤทัยเสียชีวิต